เราก็ได้นำทีมวิทยากรนะครับมาแชร์เกี่ยวกับวิธีการบริหารบัญชี ว่าลักษณะบัญชีเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดต่างๆที่จะมีอยู่ในบัญชีเป็นทั้งรายรับรายจ่ายหรือบางอย่างเนี่ยมีการแปลความหมายที่อาจจะแตกต่างไปจากที่เราคิดในเบื้องต้น และได้มีการดูในเบื้องลึกแล้วเนี่ยบางทีการมองการใช้จ่ายนี่อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ ในจุดนี้เราก็อยากจะให้ประชากรในชุมชนสามารถที่จะใช้จ่ายได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น แล้วก็มีความระมัดระวังรอบคอบนะครับ ส่วนนี้ก็จะช่วยที่จะลดช่องว่างทางเศรษฐกิจได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยที่ยังไม่ต้องหารายได้เพิ่ม แค่บริหารให้ถูกวิธีมากขึ้นนะครับ
ในกิจกรรมของเราเราเริ่มต้นจากการให้ความรู้เขาก่อน ให้ความรู้ว่าการวางแผนเนี่ยเราวางไปเพื่อมีเป้าหมายอะไร เราบอกเขาว่าการออมมีกี่แบบ การออมมันมีออมฉุกเฉินนะ ออมเพื่อบริหารความเสี่ยงนะ ซื้อของที่อยากได้นะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นกิจกรรมการเล่นเกม เพื่อให้เขาเห็นภาพว่าเราต้องวางแผนนะ เพราะบางทีอะค่ะในส่วนของเกมมันมีสิ่งฉุกเฉินเข้ามา พอมันฉุกเฉินเนี่ยมันก็ทำให้เงินที่เขาวางแผนไว้เนี่ยมันลดลง ก็ให้เขาเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น
อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของการจัดการธุรกิจเบื้องต้นนะครับ เป็นการมองการทำกิจการนะครับ ว่ามันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มองต้นทุน มองกระบวนการ มองกำไรหรือผลที่จะเกิดขึ้น
ซึ่งเราบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันสามารถแปรรูปได้ เราก็เริ่มกระบวนการตั้งแต่ ซัพพลายเออร์ supply องค์ความรู้ แล้วในกระบวนการปลูกที่แต่ละ process เข้ามา ผลผลิตที่ออกไป ใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ การตั้งราคาไปใครเป็นผู้กำหนดราคา แล้วเราก็เอาตัวของต้นทุน แล้วก็ในเรื่องของรายได้เข้ามากำกับในทุกกระบวนการ
คือบางอย่างเนี่ยเมื่ออยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันมีความรู้สึกชินหรือว่าจะคุ้นเคยมากเกินไปจนอาจจะหลงลืมไปว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ เมื่อได้มีทีมวิทยากรนะครับที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยได้มานำเสนอนะครับแนวคิดนะครับหรือว่าการแปลความหมายที่แตกต่างออกไป อาจจะทำให้ประชาชนหรือชาวบ้านในบริเวณนี้เขามองเห็นว่าสิ่งที่เขามีเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้อย่างไรนะครับ ตรงจุดนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับที่ทำให้การประกอบอาชีพเนี่ยได้คุณค่ามากขึ้นหรือประกอบไปด้วยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในการที่จะใช้นวัตกรรมนะครับ เกี่ยวกับข้องกับการใช้โปรแกรมในการที่จะช่วย จัดการรายรับรายจ่ายนะครับ หรือบัญชีพื้นฐาน
ก็คือวันนี้เนี่ยเราจะเอาพวกโปรแกรมที่มันเป็น Microsoft Office อะค่ะก็คือ Excel เอามาช่วยในส่วนของการบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายอะค่ะถ้าสมมติว่าเราจะเอาโปรแกรม Excel มาช่วยให้เขาคำนวณเนี่ยมันน่าจะช่วยให้เขาคำนวณได้เร็วขึ้น
เนี่ยในส่วนนี้นะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าไม่ชิน บางคนอาจจะเคยทำแล้ว แล้วก็ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในส่วนนี้เพื่อที่จะเขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์ให้มันกว้างยิ่งขึ้น หรือว่าใช้นวัตกรรมอย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ ก็ฟังไว้ให้เป็นแนวคิดนะครับ เผื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้านึกจะใช้หรือว่าอยากจะใช้ขึ้นมาเนี่ยจะได้รู้จัก แนวคิดหรืออุปกรณ์ชนิดนี้ครับเราก็มองว่าทั้ง 3 ส่วนเนี่ยทั้งในเรื่องของบัญชีครัวเรือนนะครับการจัดการธุรกิจหรือว่าการใช้โปรแกรมที่เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับบัญชีครัวเรือนเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านตำบลนาดีอย่างยิ่งครับผม